ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆมารีวิวแสงนะครับ Convoy 2S พัดนะครับหลอด SFT นะครับ40 1850 ลูเมน ค่าแสง 6,500K นะครับ เนาะ1,810 ลูเมนตามที่ผู้ขายได้แจ้งไว้นะครับ มารีวิวแสงกันนะครับ นี่แสงระดับ 3 นะครับผมนะผมตั้งไว้ระดับ 3 นะครับ 4 ครับ เทอร์โบครับผมนะแสงอันดับที่ 5 แสงจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่จะเป็น strobe เช็คแบตนะครับเช็คแรงดันแบต แล้วก็จะกลับมาแสงที่ระดับ 1 นะครับ 2 ครับ 3 ครับโอ้โห3ก็สว่างแล้วนะครับหลอด SFT 40 นะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ว่าจะพุ่งนะครับ เนาะตามที่ผู้ขายได้แจ้งไว้ก็จะเป็นแสงลักษณะพุ่ง นะครับดูจากกำแพงนะครับสีขาวระดับ 3 4 5 โอ้โห นะครับเจิดจ้าแน่นอนครับ นะ ส่องสายตานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้โหไกล นับไกลมากดูสปอตครับ เข้มใช้ได้เลยครับไฟฉายตัวเล็กๆนะครับ Convoy S2 พัดนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองดูกันนะครับผมนะ ว่าชอบหลอดประเภทไหนนะครับ ครับผมขอบคุณครับที่รับชมยังไงฝากด้วยนะครับ